สวัสดีครับ ยินดีเข้าต้อนรับเข้าสู่ Odoo by CU นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันเรื่องโพสต์ยาวๆเลยครับ มีโพสต์ไป 2 คลิปแล้ว นี่คลิปที่ 3 มีโจทย์อยู่ว่าเราจะมี discount แบบให้โจทย์ผมมาเลย discount 100%นะครับ แต่เราจะใส่เป็น coupon code ในการ discount นะครับคำถามทำไงใน Odoo ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นแนะนำตัวครับ มาจาก CU Solution Team นะครับ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้าน Odoo นะครับ ถ้าสนใจบริการติดต่อทีมงานได้เลยนะครับ โอเค โจทย์ง่ายๆนะครับ โจทย์ที่ว่าจะ discount 100%แต่อยากจะใส่เป็น coupon code นะครับทำ Odoo ทำงานอย่างไรโคตรง่ายเลยครับ ผมใช้คำว่าโคตรง่ายมากๆนะครับ ใน Odoo ใช้ตรงนี้ครับ Discount and Loyalty ครับ เราเข้าไปตรงนี้แหละครับ เราจะ apply ด้วยตัว Discount Code นะครับผม Discount Code ครับ ผมชื่อว่า VIP Discount 100%เลยครับ อันนี้ผมกินฟรีอยู่ฟรีครับ 100%นะครับ แล้วผมก็เซตเป็น Discount Code แบบนี้ครับ ตรงนี้เงื่อนไขผมไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่อะไรเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็มีหลักการเดิมครับ มี rule condition rule and rewards ใน condition rule เนี่ยครับผมเซตโค้ดตัวนี้ครับว่า CU ขีด VIP นะครับ ถ้าเราสามารถ gen เราก็ gen แล้ว QR สแกนก็ได้ครับ แต่ถ้าเราจะพิมพ์มือเราก็กรอกเข้าไป แล้วก็เซตในเรื่องของ order ก็เปิด order เลย ส่วนจะเซตขึ้นไขใช้ product อะไรกลุ่มไหนอย่างไรเนี่ยเราเซตได้แต่ผมไม่เซตนะครับ ผมให้หมดเลย VIP สุดๆ ส่วนที่ได้รับเขาเรียกว่า reward reward ผมก็เซตเป็น per discount นะครับ discount ประมาณ 100%นะครับ ในส่วนในการบันทึกขาบัญชีจะลดรายได้เพิ่มค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นก็เซตตามนี้นะครับ แต่อันนี้in detail นิดนึงครับ ถ้าสนใจบริการก็ติดต่อมาครับ เดี๋ยวทีมงานจะช่วย set up ให้ในตอน implement ครับโอเค เรากลับมาที่ตัว POS ครับ โหลดเข้า POS กันดีกว่า โหลดเข้า POS เรียบร้อยครับ ผมก็เข้าไปที่ตัว order นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างเช่น ผมก็ spend แหละ spend ซื้อตั้งใจแล้ว โอเค กินให้คุ้มครับ จัดไปเรียบร้อย มีโค้ดมาให้เรา ลูกค้าบอกมีโค้ดมาให้เรา เช่น ลูกค้าเป็นคุณ customer B โอเค กด action นะครับ กด reward ตรงไหนเอ่ย reward ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่สิตอนเราต้องเป็นไม่ใช่ reward ต้องเป็นตัว enter code ครับตรงนี้ครับ โทษทีครับมึนครับ โอเคใน enter code พอ enter code เสร็จครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ VIP ตรงนี้สแกนก็ได้นะครับ กดปึ้ง discount 100%ยอดเป็น0บาท กด payment นะครับ เลือกเป็น special อะไรสักอย่างเป็น cash cash แล้วก็ตัว filter แล้วก็ว่า payment เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ เราก็จะได้ในรูปแบบของตัว discount แบบลด 100%นะครับเขาจะออกไปเสร็จแบบนี้อัตโนมัติ อย่างนี้เป็นต้นครับ นี่คือฟีเจอร์ในรูปแบบของ CU Solution นะครับ ถ้าสนใจบริการหรือการตั้งค่า หรือการใส่เทคนิคใดๆทั้งสิ้นในการใช้ Odoo นะครับ ติดต่อทีมงาน CU ได้เลยครับ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถแบบจริงจังแบบมืออาชีพไม่ได้โม้ครับ อย่าลืมนะครับ CU CU ขอบคุณครับ CU ครับ